เฮิรนเขาตะไก้ มื้อนี้ก็มาช่อยนาเขา ช่อคันนาเขาหาอยู่ ข้อยมีเป็นช่อคันนาเขาเว้า อยู่หลานเขยนั่น
เมา
เว้ากินแต่เหล้า ว่าบ่เมา บ่เมานา กินนำกินนั่น นี่เหล้าก็นี่ ยามี เคย
ฮะ
เจอนะบ่าวไหม
ได้บ่
หมอป้อมน่ะคนโททิม
อันนี้
เมป้าแล้วมันนั่น
อันนี้คนโซทิมนะ
เออ หมอป้อมหลานเฮาเลยละ
สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็อยู่ในเฮือนนะ มื้อนี้เป็นพ่อครัวทุกคน คือมื้อนี้พากันเฮ็ดเป็ดนะ ว่าสิลาบเป็ดทุกคน มื้อนี้เฮ็ดกับหยังก็ น้าบ่าว น้าบ่าว มื้อนี้เฮ็ดกับน้าบ่าว น้าบ่าวเฮ็ดกินนะมื้อนี้ เป็ดนี่ลาบเอาเนาะ
เออ ลาบเอา แบบปิ้งแบบต้มก็ได้
เออ
ว่าแบบบ้านนอกเฮานี่นะ
อัน
เฮ็ดแบบบ้านนอกเฮานี่
เออ ต้มเอา
เออ
ต้มเอาแล้วก็ลาบ
เออ มันง่าย
เออ แม่น
แบบบ้านนอกเฮานี่
หากแต่ว่าปิ้งก็คักได้ ปิ้งใช่
อิงตามได้ อิงตามได้คุย
ปิ้งเอา ปิ้งเอา
เออ
โอเค
ปิ้งได้คักแซ่บได้อัน ตัวนั้นแซ่บ
เดี๋ยวสิปิ้งเอา ปิ้งแล้วก็สิลาบ เพราะว่าอัน
ครับ ครับ ครับ
แซ่บนะ ถ้าเกิดว่าเฮ็ดนั่นนะ คือเฮาปิ้งไก่นั่นแหละทุกคน ปิ้งไก่แล้วเฮาลาบนี่แซ่บเลย
ปิ้งใส่ลาบ ก็ให้กินกัน
อ๋อ โถ กอกแหละ
มืดมือหวาน
โอ้ โถ
หมู่มีมือแต่เฮิรนเด้
เป็นได
ซื้อผู้แบ้คืนนี้
คักขนาด
เด้อ
โดบเข้าเลย บ่แม่นน้ำเปล่าเด้อ องใดนี่ฮะ
เบสิมีกินได้
เออ กินแต่เหล้าบ่
เบสิมีชื่อก้อยกะยา
เออ
มันขัดแข้งขัดขา
โอ้
อันนี้ได้เคย
กันได้ตัวนี้เข้าไปแล้วเป็นอะไร
พออยู่
ยาวโลด
หามีกินได้ เห็นกินแล้วกินอะไร เห็นไปเว้ไปเว้ได้
โอ้
เฮ็ดอันนี้นะเคยบัดสรุปนี่ ข้อยก็ช่อยอยู่ไป เฮ้ย
ฮะ
ตาเอาอยู่เถียงรถ เอาตู้เปิดอยู่หั่น
เออ ได้ ได้ ได้
มื้อสรุปหน้าเจ้าข้อยก็ช่อยอยู่นะ ชื่อช่อยอยู่แล้ว
กินก็กินอยู่หน้าเจ้าเลย
เอ้า หน้าเจ้าผัด
ฮะ
สรุปหน้าเจ้าผัด
กินอยู่ซะ อยู่หน้านี่
เออ หน้าเจ้านี่เลย
ได้ ได้
สรุปได้แล้ว แล้วก็พาเดี๋ยวไปแล้วบัดนั้น
โอ้ ได้
ขึ้นภูแล้วบัดมุ่งๆ เลย ไปกระต้องช่างเขาหาเล่นอีก
นะ นี่ก็ส่วนอันนี้เป็นหมูนะทุกคน หมูนี่ก็เฮาสิผัดใส่กับอันผัก คือเฮ็ดหลายเมนูอยู่มื้อนี้ แล้วก็มีลาบเป็ดพร้อม
มียิงบ่มี
เดี๋ยวให้ดาบ่าวเพิ่นคั่วเป็ดแล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเป็นคนลาบ โอ้
อยู่เพิ่นคอยเบิ่งอยู่พี่กระทู้
เออ
เอ้าเจ้าไปหน้ามันนั่นดิ ก็ยังเห็น มอเตอร์ซิ่งดอกอันขับรถไถกานั่นแม่นบ่ มันสิลืมมาแต่หน้า
อ่ะอันนี้ก็กับแกมเพิ่น
ของน้าบ่าว
กับแกมอันน้าบ่าวกับแกม
ชิ้นหมูซื้อหมูว่านนี่แสนหนึ่งนี่แม่นหมูป้าแล้วหมูบ้าน
อืมคักเนาะ
ครับ
ดบกับเหล้ายังเข้ากัน
อันนั้นไหมเชื่อจอกนั้นไหมมีจอกอ่ะ สัญญาณขาดบ่ เอาเพื่อนมีเอาแค่คำไม่ได้นะ
ได้ได้
เออ
ได้ได้ก่อนจะ
เอาเพื่อเบ๊บ่มีถือเงินมาค่อยแบบมีเอาเบ๊แบบ
บ่บ่เอาเลย
ช่างเขาเสียว่ากับมีถือเงินมาสิ
เรียกกันเลยนะ
แก้ไม่เคยมานะกับแก้มนะเนี่ยผมคิดอยู่นี่มีแก้มแก้ม
ใช้หัวมันน่ะตีนนะ
ฮะ
หัวกับขามันน่ะหัวกับอันตีนมัน
ไม้อันบอก
เป็ดนะ
มึงดูก่อนเลยมึงด้วยเลยอะไรมีลาบได้นะมึงดูก่อนต้องแต่งมึงเจ้าเฮ้ยลูกเคยจะไปที่เลยแก้แวะไปเลยเชื่อนะโอ้ยเฮ็ดช้อยก็ได้กินจะกินไม่กินมาโตกันดิยังไม่กินครับนี่ง่ายเพิ่มบอกเลย
ຍັງປີ້ງຂົ້ວທາບີບໍ່? ໂອ້
ຂົ້ວທາບີ
ຄັກເລີຍເດ້ນີ້. ອັນນີ້ມັນເດ້ສະ
ຕີນ
ໃສ່ກັນ. ທາງນີ້ກໍເລີ່ມຊຶມແລ້ວກໍບໍ່ຈັກບໍ່?
ຍະເດີນ້າບ່າວເຈົ້ານັ້ນ.
ໂອ້ ຢ່າວ່າຊຶມລະ.
ອ້າວ ໂອ້ ນ້າບ່າວເຈົ້າຍະເດີ.
ໂຢ ເກືອບໝົດລະ.
ອັນນີ້ຖືເງິນມາຫຍັງວະ? ເຫັນຖືເงิນໄປເອົາແລ້ວນີ້ ວ່າໄປຊ່ວຍເອີ້ນນະ. ໂອ້ຍ ມາກິນນຳຂ້ອຍກ່ອນ ກິນເຫຼົ້າແລ້ວໄມ່ກິນເປັດກິນໄກ່ດອກ. ເຫຼົ້າໝົດແລ້ວບັດນີ້ ກໍໄປຖືເງິນມາ ບ້ານດົງເງິນຢູ່ພະ ກໍ 9 ໂມງແລ້ວ ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ແຫ້ງເຄີຍ. ຂອງແທ້ລະໂມງ
10 ໂມງແລ້ວນະ.
ເອີ 10 ໂມງຍັງນາທີ ໂອ້ຍ ມີແລ້ວນະ ເຕັມບັດໜຶ່ງແລ້ວ ເອົາແລ້ວເວີຍ.
ອໍ ເຕັມບັດໜຶ່ງພໍ.
ເຄີຍໄດ້ໂຊຂັນໄນຂັນໜ້າ. ໂອ້ຍ ມີເຊື້ອນ້ຳບ່າວລະ
ແລ້ວ ແລ້ວມື້ນີ້ຂັນໄນຂັນໜ້າເດ້.
ອ້າວ ໂອ້ຍ ເຊື້ອເດີ ຖາມແມ່ຫຼານເຄີຍດິ ເພິ່ນໄປເອົາເຫຼົ້າເຮີເລີຍ.
ເຕັມດີໃຈ ເມົາຊ້ຳ.
ຮະ
ເມົາພ້ອມລະ.
ມຶງຈັກແນວເມົາກໍຄ່ອຍກິນ ເອີ ໄດ້ຍິນ
ພີ່ງໍມາສົ່ງອີກ.
ອ້າວ ໂອ້ຍ ເຈົ້າມາສົ່ງນ້າບ່າວນະ. ມາເຮັດກິນເຮືອນຫຼານເຂີຍ.
ມາເຮັດກິນເພິ່ນເມົາລະ.
ໄມ່ໄດ້ເມົາເຍອະຢູ່.
ເບິ່ງລູກຫຼານເບິ່ງຢູ່ໄດ໋ນະ. ເອີ ເບິ່ງໄດ້.
ເຮັດກິນນີ້ແຕ່ໄກ່ຜັກ ຫຼານເຂີຍນີ້ຜັກ ອັນນີ້ກໍຫຼານເຂີຍຜູ້ນີ້ກໍປີ້ງ ນ້າບ່າວເບິ່ງ ໜໍ່ໄມ້ກໍມີ.
ນີ້ດຽວເຮົາພັກແລ້ວເຮົາຊິລາບນະ.
ໜໍ່ໄມ້ມີນີ້ ກິນເທົ່າໜໍ່ໄມ້ໄດ້ ລາວກິນ ນ້ຳຫວານເພິ່ນເຊື່ອບໍ່ກິນ ເຮົາບໍ່ຢາກນຳ.
ຢາກແນວເລີສະ.
ໂຊກໃຫ້ຄັນໜ້າເປັນ ໄປນີ້ນະ. ບໍ່ໄດ້ ຕອນແລກມັນເຂົາດຳ
ບໍ່ໄດ້ເຊາະດອກມື້ນີ້ຮະ.
ຕອນແລກເຂົາດຳເດ້ເຄີຍ ໄມ່ໄດ້ໝູ່ຢູ່ໝໍເນາະ ເອີເນາະ. ນີ້
ນະ ຍ່າງໄປເອົາຊິໃຫ້ເງິນນະ.
ບໍ່ໄດ້ ໝໍນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ເຄີຍພຸ້ນແຫຼະ
ນະ
ຫຼານເຄີຍພຸ້ນແຫຼະ ເພີແລ້ວຜູ້ໃຫຍ່ໄປຊື້ເຫຼົ້າ
ນັ້ນ
ເຄີຍບໍ່?
ໂອ້ ຜູ້ໃຫຍ່ຢາກ
ໂອ້ຍ ລູກຫຼານ ກິນນຳລູກນຳຫຼານ.
ໄປນີ້ຊອກຄັນນາ.
ບໍ່ໄດ້ຊອກມື້ນີ້
ເນາະ.
ເບິ່ງນະ
ຢ້ານເດ້.
ເຮືອນເຂົາຕາໄກ່. ມື້ນີ້ກໍມາຊ່ອຍນາເຂົາ ຊອກຄັນນາເຂົາຫາຢູ່. ຂ້ອຍມີເປັນຊອກຄັນນາເຂົາເວົ້າ ຢູ່ຫຼານເຂີຍນັ້ນ.
ເມົາ
ເວົ້າກິນແຕ່ເຫຼົ້າ ເວົ້າບໍ່ເມົາ ບໍ່ເມົານາ ກິນນຳກິນນັ້ນ. ນີ້ເຫຼົ້າກໍນີ້ ຢາມີ ນີ້ ໂທລະສັບມີລະ ເຂົາເວົ້າແນວນີ້. ຕາໄກ່ບ້ານນາລະເວົ້າ ນ້າບ່າວກິນເຫຼົ້າຫຼາຍ ຢ້ານຊອກຄັນນາມີໄດ້ເບີ ໄປເບິ່ງດູ ໜ້າເພິ່ນແລ້ວລະ ມາຊ່ອຍແຕ່ຊື່ ມາຊ່ອຍລູກຫຼານ ຈົບເລີງ.
ເອົາເບິ່ງດູ ຂໍທາບີນ ຄົນຍັງແດງຢູ່ເນາະ.
ນີ້ກໍ ລູກແລ້ວເຄີຍເອົາໄປໄໝ? ແກງນະໄມ່ເຄີຍ. ໂອ້ 10 ໂມງ ໂອ້ຍ ຍັງເຫິງ ຍໍເຂົ້ານະ ຍັງກໍ 10 ນະ.
10 ໂມງແລ້ວບໍ່?
ເອີ 11 ນາທີ ຍັງເຫິງນະ 11 ໂມງບໍ່ຍໍ. ໄປເລີຍ ໄປເລີຍແລ້ວບັດນີ້. ມີໝູດອກ ມີໝູເນາະ ຕາມດອກ.
ເລີຍທອດຜັດບໍ່?
ເອີ ອັນນີ້ໃສ່ຜັກ
ຫຼາຍຢ່າງ ມານັ່ງນະ
ເນາະ.
ມື້ແລງເຫັນແລ້ວ ວ່າເຫັນແລ້ວ ແລ້ວກິນເຂົ້າ ກິນກັນໄດ້ເສີມ ເປັນເສີມນີ້ມັນເຫີ
ອັນນີ້ຜັດໝູນະ ຜັດໝູໃສ່ກັບຜັກ.
ເພິ່ນເຂົາເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຄັນນ້ຳມັນນີ້.
ອາໂກ ເຄີຍ
ຮະ
ເຈີນະບ່າວແມ່
ໄດ້ບໍ່?
ອາໂກ ກໍເປັນຫຼາຍເພິ່ນເຄີຍ
ເນາະ.
ເຈົ້າຄັນນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ນ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ເພາະຄັນໜ້າມີໄດ້ເລີຍ ແລ້ວກໍຫາຍ ກໍໄດ້ຫຼັກກໍຫາຍ. ບໍ່ ກໍຄືດຽວນີ້ລະ ເຮີຫຼານເຂີຍນີ້ໄປຊ່ອຍເຂົາ ເຖິງໄມ່ໄດ້ລົດໄດ້ ແນ່ເລີຢູ່ເມືອງພີນ ດຽວນີ້ນັ້ນ ໝໍເປັນຫຍັງມາ ອອກສະຕານະ ໝໍຜູ້ກໍບ້ານນາ ຊ່ວຍເລີຍ ເລີຍ 60 ນີ້ແລ້ວ ມັນກໍໄດ້ເງິນຢູ່ນັ້ນນະ. ແລ້ວບັດນີ້ລະ ເຮົາຫຼານເຂີຍເຮົານີ້ເຮັດ.
จะใกล้เฮ็ดกินจะกำเนิดเลย มีก็เฮ็ดกินเพื่อนี้ โอ้โห หลานเคยเอ้ย โอ้ย โอ้ย จะใกล้เฮ็ดกินเลย นี่อีก เห็นบ่ อันน่ะเฉยละ แกงยังแกงอีก จะใกล้นะ หลานเคย ฮะ อย่าออกที่หลานเคยเอ้ย เฮ้ย
อันนี้ใบมะเขียบนะ ใส่ได้คือกันทุกคน ใส่พวกต้มไก่หรือว่าต้มเป็ดอย่างเงี้ยนะ นี่ แต่ว่าใส่พอประมาณนะทุกคน มันสิหอมคล้ายๆ กับเวลาเฮาสดเลย คล้ายกับชานะ
ไปเมื่อ พอแล้วมันคืออะไรเพิ่นเนอะ เน็ตดิ เพื่อก็มีเฮอบ่ยัง 10,000 ได้นะ
คือบ่ถือมา
พันหมื่นบ้านดุง
ถือติดทงติดไทย เพื่อมีผู้ชายผู้สาวหน่อยมาเห็นแล้วเลย
ตัวไปเอาหน้าเนาะ รับจ้างดิ ตัวสองอันกันหน้า
เดี๋ยวเฮาคั่วพริกใส่เลยนะ คั่วพริกแล้วก็เดี๋ยวสิตำแล้วก็ใส่อันกับลาบนั่นแหละ
มากระทุนได้หลังเคย นี่ ยิ่งได้ไม่ได้เรือ ไม่ได้บัตรตรงงวดตรงงวดยิ่งได้ สิเลยสิ สัญญาณนี้มีคือ นี่นะ ก็มันสลาปิ่นแท้ โอ้ย น้ำบ่าวคันยังเมื่อเอาเงินนะ
นั่น
มีก็เว้ากัน
ธงน่ะถือมาเฮ็ดได้ธงน่ะ
ธงมากระพอด
ธงมากระพอดเลยเท่านี้ละ ได้ครับอยู่
เบิ่งบัดนี้ลูกหลานเบิ่ง เบิ่งเขาสิว่าจั่งใด
โยมมองก็ละนี่นะ เออ
ให้แต่ธงนะ บ่เงินได้สะ
มีเฮออยู่
โอ้
ป้าหม่อมพ่อจังวะ เออ น้ำบ่าวเนี่ยจะกินกับบ้าน
เออ โทรหาเลย
ได้บัดนี้ มา กูโตกินเหล้าละ
ก็เถอะ เผ็ดโพดบ่จักเนาะ
เพื่อพันหน้าเลย
โอ้ โดนลงลายขนาด
เลิกเคยแล้วบ่ไป ไปย่อเขาได้ ลงคลิปเลยไปย่อเขา โอ้ หาเด็กลงคลิป
อ้าว สัญญาณลำแห้ง
ได้สิได้ละ
ได้ละนิด ได้นิด ได้นิดพันหนึ่ง 900 บาท
อันนี้ขาดข้าวคั่วนะ แต่ว่าข้าวคั่วอันนี้เดี๋ยวเราไปใส่อยู่แต่หน้าพุ่นแหละ คันเขาบ่กินหมดนะ <laughs> เขากินหมดแล้วก็บ่ใส่ ยังอยู่ดอกนอนเสียดาย แล้วอันนี้มาแล้ว
เออ ไปแล้วก็ลืมไปบ้านนี้ก็ดี ก็เย็นนะ
บ่ได้ลืมนะวันนี้ แซ่บแซ่บ
หม้อไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็ไปกินแล้วแล้ว
นี่ก็เฮ็ดกินแล้วแล้วนะ ก็เมนูเฮาก็มีลาบเป็ด
ต้มหมู
ต้มหมู ต้มเป็ด นะ ต้มเป็ด
น้ำเดียว
แน่
ข้าวเพค่อยบ่กิน
อันนี้ก็หมู ขั่วหมูใส่กับผัก ผักกะหล่ำนะ
เพื่อผู้เฮ็ดกิน
อ่ะ บัดนี้ก็เฮ็ดกินแล้วก็กินข้าวก่อนทุกคน จังสิได้เอาของนี่ไปส่งเพิ่นอยู่ตาหน้านะ
ปั้นเช้าๆ ข้าวเช้าเฮา ชาวบ้านบ้านนาของเฮานี่ ปั้นข้าวเช้ากาแฟนำ ผู้กินกาแฟก็กิน ผู้กินเหล้าก็กิน แล้วก็หน่อไม้นำ เออ ผู้กินหน่อไม้ก็กิน ผู้กินกาแฟก็กิน นี่ ผู้กินเหล้าก็กินนี่ คือข้อยนี่เหล้า ข้อยเองนี่กินเหล้านี่
บ่ได้
เป็ดไก่ข้อยก็กิน เออ
บ่ได้ซอดอกกันน้ำ
เบมีกินบ่เคย ข้อยซื้อนะ เบกินเอาแม่มาแล้ว หลานเขยเฮา เฮ็ดก็บ่กินนั่นแล้วแล้ว ยังเท่าเราเย็นกาแฟกิน หมอปอบมา หมอปอบมันคนโททิม เมปะแล้วมันนั่น
อันนี้คนโซทิมนะ
เออ หมอปอบหลานเฮาเลยละ เฮาบ่ทิมมัน มื้อนั้นข้าเป็ด น้องเขาเว้า เขาว่าอีลุงเมื่อแล้วเขาว่าเออ
เมาแล้วบ่ได้เซาะดอกมื้อนี้คันหน้าน่ะบ่เซาะดอก
ปุ๊ ซื้อนะบ่าวแม่
ชอบไม่ได้นะ
เห็นนะบ่าวไปชอบกันหน้านั่น
เซาะบ่ได้ดอกเบิ่งสายตาล่ะ
อากู เว้ย
เซาะได้เลย เซาะผัดจุกนั่นถือกัน ตีนเจ้าของน่ะก็เว้นกรรมค่อยอีก
อากูซื้อนะบ่าวแม่
<laughs>
ได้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 คะแนนมีเน็ตเติมเงินเยอะนะบ่าวได้ปะ
ได้อีแล้ว นั
คันจะมาเอานี่
่นบัดนี้เจ้ะ
คันจะมาเอาเงินนี่เอาเนี่ยปะ
โอ้บ่แพ้หัวลาวแล้วบัดนี้เจ้ะ
มีแพ้เปอเออเนี่ยความ10,000
ไม่ฮะ ได้อยากกินนะ
เยอะแต่เติมเงินนี่นะ
ได้อยากกินเจ้าฮะ
บัตรมันละ
อ้าว
มาปอบละ
นี่วะ เห็นบ่นะมึงเนี่ย
ทุเลขเท่าไหร่ให้10,000มาเถอะวะเฟอนะเนี่ยกว่า10เจ้าพัน
เพ้อถือเล็กที่หลอนบ่
พาโชเพอทิม ห้าเป็ดฟาร์เมอร์
เพ้อถือเล็กบ่
น้องว่าหายนะเหมือนนั้นนะ มาปอบไปเรื่องพ่อไม่อยู่กินมันชูกระยามันน่ะเอ้ยน้องถูกเขา
โอ้เราเสียบ่ปะแล้วบ่ล่ะนะ
โอ้โห ชอบคนไหนกันหน้าเดียว เพิ่นเลิกลางโคยเฮา เพิ่นเอ้ยเฮาไปไปไป พอกินมันอิ่มไป
อ่ะวันนี้ก็ไปส่งของกินให้เขานะเพราะว่านี่ได้เวลาเลย
พอกินเด้อ ตาไก่นะ ตาไก่เยอะเมื่อไร ตาไก่นะคนชูเม่ดอก
ยกได้จะบ่เอาสามหมอนี่ลองจับเบิ่งดูจะจับหมอได้
เมื่อแล้วปอบเอ้ย
เออจะว่าจับหมอหน่อยฉลาดด้วยนะ
เบอร์ตัวนี้
เอา
รถไทยนะ เฮ้ย เคยเอาอะไรนะ ที่จักเลยนี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้จ้าง
นี่ตอนเช้านี่
เดี๋ยวนี้นาเตอร์นี่
อันเข้าลกกาก่อน
เออนาเตอร์ลูกกาเลย
โอ้ แต่ว่าตอนแรกยังสิได้ดำ
ตัวแรงดำ อันนี้ก็หลานเคยเฮ้า ไถหน้า ฟานดอกมันน่ะยังชกทิมอยู่นี่นะ หลานเคยจะขี้คานนี่
เออคนดูเอ็ดลองนู้
โอ้ไปเฮ็ดรถบัดนี่ เข้าถึงเอารถผีนะ
มันก็ได้เลิกก็มี ดำบันเลยได้เบยังลาว
มาแล้วหมอแรกนะ นี่ฉีดยามา
หมอจะได้เมฆอะมันคือ
มาแล้วไพ่นะ
เมฆเก้าเมฆเก้ามาขับแล้ว
ไพ่แต่นี้เลย
อ่ะก็นั่นแหละทุกคนคือ มื้อนี้เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะแล้วก็เอาไปส่งให้เพิ่นมื้อนี้ ก็คือ เมนูของเฮาก็นั่นแหละตามนั้นแหละมีลาบแล้วก็มีต้ม แล้วก็อันผัดผักใส่หมู ก็คืออันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็เฮาสิเฮ็ดอันมื้อละเทื่อทุกคนเฮ็ดเฉพาะตอนเที่ยงนะ คือตอนเช้านี่เพิ่นสิ แบบว่าเฮ็ดหยังก็ได้แบบว่าไป เพิ่นอันกินเองนั่นแหละว่าแล้วก็ เพราะว่าตอนเช้านี่เพิ่นสิกินมาแต่เรือนแล้วก็เพิ่นมาอันนั้นก็คือตอนเที่ยงนั่น ส่วนหลาย ตามบ้านนอกเฮานี่ ถ้าเป็นของกินนี่ก็สิเป็น ปลาหยังนะทุกคนประมาณนั้นแหละ ส่วนหลายก็ปูปลาแต่ว่ามันนั่น ถ้าเพิ่นเฮ็ดแนวนี้ก็เฮาก็ต้องซื้อซี้นเพราะว่าอัน บางทีเฮ็ดงานเมื่อยๆเด้เพิ่นก็กินแนวแซ่บๆแหน่เพราะว่าอัน พวกปลาปูอิหยังนี่ แบบมันมีตลอดว่าแล้วก็เพิ่นได้กินตลอดนะ แต่ว่าต้อง อันถ้าเป็น คนมาซอยหยังนี่เฮาก็ต้องมีขาเป็ดหรือว่าขาไก่ หรือว่าเฮาต้องอันซื้อซี้นหมูมาไว้อะนะ นี่ก็เดี๋ยวจะหน่อยสิซื้ออัน นั้นไปให้เพิ่นอีก ซื้อน้ำหวาน น้ำพวกน้ำเป๊ปซี่อิหยังแหละทุกคน เพราะว่าเพิ่นมาซอยนี่คือมาซอยซื่อๆนะบ่แม่นว่ามาอันนะเอาเงินเอาคำเด้ เฮาก็ต้องของกินเฮาก็ ต้องอันยอมเสียแหน่หน่อยหนึ่ง บางทีน้ำหวานๆร้อนๆแนวนี้อากาศร้อนๆ กินหวานๆก็มีแรง <laughs> นั่นแหละทุกคน อ่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ เพราะว่า เดี๋ยวนี้หาเฮาบ่ค่อยได้ไปไสนะเฮาสิได้ ถ่ายอยู่แถวบ้านแล้วก็นั่นแหละจากที่แล้วหน้าหรือว่า ให้บาดแผลเฮามันดีก่อน เฮาจั่งสิได้เดินทาง หรือว่าเข้าป่า นั่นแหละทุกคน